นี่คือ 3 สิ่งที่มือใหม่ไม่ควรทำถ้าคุณอยากสร้างกล้ามเนื้ออย่างมีคุณภาพครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง 3 สิ่งด้วยกันครับ ที่ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะครับผมทำแล้วคุณจะไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับ ที่สำคัญคือมันอาจจะทำให้คุณบาดเจ็บ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยผมเลิกเล่นเวทไปเลยทั้งชีวิต ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆครับผมครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit 2ที่เป็นผู้สนับสนุนกับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit 2มีอุปกรณ์ที่คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine อุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจาก Home Fit 2ครับผมสำหรับผมและครับ Home Fit 2ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2ผมจะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ มาทีนี้เรามาคุยดีกว่าว่าไอ้3อย่างนะผมที่มือใหม่ไม่ควรทำมากที่สุดนะผมคืออะไรนะครับ อย่างที่1ครับผมนั่นก็คือ ego lifting นั่นเอง หรือว่าการยกโดยการใช้ ego ของเราเป็นตัวยกนั่นแหละครับผม การทำ ego lifting นะครับไม่ได้มีผลดีต่อทั้งมือใหม่ มือกลาง หรือแม้แต่คนที่เป็นสาย advanced แล้วนะครับผมคือการที่เรานะผมพยายามที่จะยกเพื่อเสิร์ฟอีโก้หรือว่าความภาคภูมิใจของตัวเองเนี่ยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะตัวใช่ มันไม่มีใครสามารถห้ามได้ครับ แต่ถ้าวันนี้เป้าหมายของคุณคือการสร้างกล้ามเนื้ออย่างมีคุณภาพ และต้องการอยู่ห่างจากอาการบาดเจ็บให้มากที่สุดครับผม การฝึกแบบ ego lifting ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องเลิกคิด หรือว่าเก็บไว้ในสมองครับ จุดเด่นนะของ ego lifting คือมันเท่นะครับ คุณยกหนักก็จริง คุณยกได้เหนือกว่าคนอื่นก็จริง คุณทำให้คนอื่นๆ ดูประทับใจก็จริงครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในระบบการฝึกที่เป็นสาย ego lifting คือแบบเหมือนยกเพื่ออะไรนะให้มันหนักที่สุดเท่าที่มันไปได้นะครับผมในจำนวนครั้งที่มากที่สุดเท่าที่มันไปได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณไม่สามารถสื่อสารกับกล้ามเนื้อได้นั่นคือข้อที่1ครับผม2คือการยกแบบอีโก้นะครับผมคุณไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีคุณภาพ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น junk volume ก็คือจะเป็น rep ขยะนะครับที่คุณก็คือยกจากจุด A มาจุด B แค่นั้นเองครับผมการสร้างกล้ามเนื้ออาจจะมีบ้าง แต่ว่าก็เพียงแค่เล็กๆน้อยๆมือใหม่นะผมข่าวดีก็คือไม่ว่าคุณจะยกในรูปแบบไหน ego lifting หรือว่ายกแบบมั่วๆก็ตามครับคุณจะมี progression คือมีพัฒนาการให้เห็นเนี่ยนะผมอย่างต่อเนื่องในช่วงประมาณ 3-6 เดือนแรกครับแต่ถ้าเกิดคุณยังคงเป็นสายอีโก้อยู่นะผมสิ่งที่คุณจะเจอคือคุณจะมีพัฒนาการที่ชะงักงัน คุณจะไม่เติบโต คุณจะแบบเหมือนช้ากว่าคนอื่นนะผม เปรียบเทียบกับคนที่ยกได้เบากว่าเรา เราจะสงสัยว่าแบบเฮ้ย กูก็ยกหนักนะเว้ย แต่ทำไมคนที่มันยกเบากว่าเราทำไมมันถึงกล้ามโตเร็วกว่าเรานะครับผม สาเหตุเลยเนื่องจากว่าไอ ego lifting เนี่ยก็คือการใช้แบบเหมือนอีโก้ของเราเป็นตัวยกนะครับผม คือเราไม่ได้สนใจว่าแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อของเราคืออะไร เราสนใจแค่ว่าเราจะสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้างของเราหรือเปล่า เนี่ยคือกับดักของ ego lifting ครับ มาในข้อที่2ครับผมนั่นก็คือ cheat rep นั่นเองครับผมรู้ว่าการยกแบบโกงนั่นเองครับ cheat rep นะครับมีตั้งแต่สมัยโอ้โหผมว่าก่อนยุคอาโนอีกนะครับคือถ้ายกแบบโกงๆนะครับผมคือแบบเหวี่ยงไปมานะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่เป็นสายเล่น weight ที่เล่นมาแบบเป็นระยะเวลานานแล้วครับเขาจะสามารถสื่อสารกับกล้ามเนื้อที่เขาใช้งานได้อย่างเก่งกาจอย่างมีคุณภาพนะครับผมคนพวกนี้นะครับต่อให้ฝึกท่า cheat rep แต่เขาก็สามารถที่จะโฟกัสได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ แล้วคุณเริ่มที่จะทำ cheat rep คือยกแบบโกงๆนะครับผมบอกเลยว่าประโยชน์ที่คุณจะได้นะครับมันแทบไม่มีเลยนะครับคุณยังโฟกัสกล้ามเนื้อไม่เป็นเลยนะครับผมแล้วคุณไปฝึกท่า cheat rep คือแบบโยกไปมาโยนเหล็กอะไรไหมนะครับผมคือคุณไม่สามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ เมื่อคุณไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ การทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อเฉพาะจุดนั้นนะครับผมมันจะเกิดขึ้นอย่างไม่มีคุณภาพ และการสร้างกล้ามเนื้อและการกระตุ้นกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่มีคุณภาพเช่นกันจากการที่คุณเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับผมด้วยท่า cheat rep คือแบบคุณยกแบบโกงๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามครับผม bicep curl นะครับ tricep push down deadlift squat ดึงข้อว่าไปครับ ทุกท่ามี cheat rep ของมันหมดนะครับผม ถ้าวันนี้คุณไปดูสายเพาะกายที่แบบเป็นสายเทพๆแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหเขาก็ยกได้นี่หว่าโยนไปโยนมาแบบปักปักปักอะไรเงี้ยนะผมแล้วคือเขายังกล้ามใหญ่เลย อย่างนั้นกูก็สามารถทำได้สิวะผมบอกเลยว่าคุณไม่สามารถทำได้ครับซ้ำร้ายนะผมการฝึกท่า cheat rep ครับโอกาสที่มือใหม่จะมีอาการกล้ามเนื้อหรือเอ็นฉีกขาดมีสูงมากถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อฉีกแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าเอ็นฉีกแล้วครับผมนะปัญหามันเกิดขึ้นในระยะยาวเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อครับผมนะจะมี scar tissue มันก็คือจะมีตัวของแผลเป็น หรือว่าตัวของอาการบาดเจ็บเนี่ยที่มันจะเรื้อรังอยู่ในบริเวณเดิมๆที่มันเคยฉีกขาดมาก่อนนะครับผมทำให้การสร้างกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับผมมันยากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทุกครั้งที่คุณยกคุณจะรู้สึกถึงมัน คุณจะรู้สึกเจ็บ และตำแหน่งที่คุณมีอาการบาดเจ็บ ในส่วนของการที่มีตัวของกล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นฉีกขาดครับผมนะครับมันจะมีอาการบาดเจ็บกลับมาซ้ำๆตลอดชีวิตการยก weight training ของคุณครับผมดังนั้นถ้าวันนี้นะครับผมคุณต้องการคุณภาพในเรื่องของการฝึก weight training ฝึกในฟอร์มที่สวยงาม ฝึกในฟอร์มที่ถูกต้องนะครับผม cheat rep อาจจะทำได้ แต่ต้องรอให้คุณสื่อสารกับกล้ามเนื้อให้เป็นก่อน มีมวลกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างดีก่อน และคุณมีประสบการณ์ในการยกมาสักพักหนึ่งก่อนสักระยะหนึ่งก่อน อย่างน้อยนะส่วนตัวผมเลยนะ 3 ปีขึ้นไปครับ คุณถึงจะเริ่มทำ cheat rep อะไรพวกนี้ได้ผมนะครับ ความทนทานของกล้ามเนื้อ คุณภาพของกล้ามเนื้อของคุณมันเริ่มดีแล้ว คุณถึงจะเริ่มโกงได้ แต่ส่วนตัวผม ผมไม่เคยทำ cheat rep นะครับ และที่สำคัญคือคนที่เป็นสายเพาะกายที่ผมรู้จักเยอะมากนะครับผม ไม่ค่อยมีใครทำ cheat rep แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นเรื่องของคุณภาพในการยกมากกว่าครับ cheat rep จะเป็นเรื่องของ old school นะผมเป็นเรื่องของคนยุคโบราณที่เขายกกันนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีคนที่ฝึกแบบ old school อยู่นะผม ซึ่งเขาก็มีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แต่ในมุมของเทรนเนอร์ในมุมของคนที่สนใจเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่มีคุณภาพนะครับผม เราไม่สนใจว่าคุณจะยกแบบ cheat rep หรือเปล่านะครับ เราสนใจแค่ว่าคุณยกอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดครับผม ดังนั้น มือใหม่ฝังสิ่งนี้ไว้ในหัวเลยว่าคุณภาพคือเรื่องที่สำคัญมากกว่าจำนวนครั้งที่คุณสาดเข้ามาหรือว่าน้ำหนักที่คุณใช้นั่นเองครับผม และมาในข้อที่ 3 ครับผมอันนี้คือสำคัญมาก ๆ ครับ คือมือใหม่ไม่ควร train to complete failure คือไม่ควรยกจนสิ้นจริง ๆ นะครับผม การ train to failure หรือว่าการ train close to failure หรือว่าการยกจนหมดแรง หรือเกือบเกือบจะหมดแรง เป็นเรื่องที่ดี งานวิจัยก็ชี้ชัดไว้ว่าการยกจนกระทั่งหมดแรง เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรจะต้องทำถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อ ให้มันเติบโตให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ แต่การยก to complete failure คือยกจนสิ้น คือสิ้นซากไม่เหลือแรงเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผมนะครับ เป็นสิ่งที่มือใหม่ไม่ควรทำนะครับ โอกาสที่คุณจะบาดเจ็บมีสูงมากเนื่องจากว่าคุณภาพของกล้ามเนื้อของคุณ ความทนทานของกล้ามเนื้อของคุณนะผมมวลกล้ามเนื้อที่คุณมี มันยังไม่สามารถที่จะตอบรับต่อการฝึกแบบ complete failure ได้ คือการยกจนหมดจนสิ้นจริงๆนะครับผม มันอาจจะทำให้คุณมีอาการบาดเจ็บ มีอาการอักเสบในตัวของกล้ามเนื้อ เอ็นและข้อต่ออาจจะมีปัญหาได้ในระยะยาวครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะผม การยกแบบ close to failure คือใกล้ๆจะหมดแรงนะครับผม เป็นเรื่องที่คุณควรจะต้องใส่ใจมากกว่านะครับ อาจจะเหลือแรงอยู่ที่ประมาณ 2 ครั้งนะครับผมก่อนที่คุณจะหมดแรงจริงๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคน save นะครับผมก็คือให้มีคนช่วยให้คุณเนี่ยสามารถฝึกแบบ force rep ได้คือแบบเค้นได้นะครับ แต่ควรจบอย่างสวยงาม ไม่ควรจบแบบเอ้ยหมดในแบบไม่ควรแบบจบแบบในท่าที่แบบไม่สวยงาม อันนี้คือแบบไม่โอเคเลยครับผมเนื่องจากว่ามือใหม่นะครับอย่างที่บอกก็คือทักษะในการยกยังไม่ดีใช่ไหมผมตัวของคุณภาพกล้ามเนื้อยังไม่ดีมากนะครับและที่สำคัญคือความทนทานของกล้ามเนื้อ แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อยังไม่ได้มีความแข็งแรงหรือว่าทนทานมากขนาดนั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณ train to complete failure เหมือนสาย advanced ที่เขาทำกันหรือว่าอย่างที่โค้ชโบแนนทำอันนี้คือไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ คุณอาจจะมีอาการบาดเจ็บแบบระยะยาวได้ และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณเริ่มบาดเจ็บแล้วนะผมมือใหม่ส่วนใหญ่กว่าครึ่งล้มเลิกนะผมส่วนใหญ่จะเลิกเล่นเวทกันไปเลยครับผมแล้วก็มีประสบการณ์แย่ๆนะผมกับการเล่น weight training แล้วคุณก็จะกลัวกับการที่แบบจะต้องมายกเวทเพราะว่าคุณกลัวที่จะบาดเจ็บอีกนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นผมฝากไว้เลยว่า 3 ข้อนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการฝึกแบบ ego lifting นะครับ cheat rep หรือว่าการ train to complete failure คือยกจนสิ้นจนหมดแรงแบบไม่เหลือซากแบบนี้นะครับผมยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับรอให้คุณนะครับผมเติบโตขึ้นนะครับผมแข็งแรงขึ้น มีทักษะในการยกมากขึ้นคุณภาพของกล้ามเนื้อดีขึ้นแล้วนะครับคุณค่อยไปใช้เทคนิคเหล่านั้นก็ได้แต่ยังไงก็ตามครับผมนะครับคุณภาพในการยกถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดครับผมนะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องฝึกแบบ ego lifting ไม่จำเป็นจะต้อง cheat rep และไม่จำเป็นต้อง go to complete failure ก็ได้ อันนั้นมันก็เยอะมากเกินไปครับผมคุณอาจจะมีอาการอ่อนล้า มี fatigue แล้วก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บตามมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ครับผม ดังนั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับมือใหม่ครับผมนะครับคุณสามารถเติบโตได้โดยที่คุณเน้นเรื่องของคุณภาพไว้เป็นหลักนั่นเองครับผม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ